ยามเช้า ครับ วันนี้จะพามาชม ท่าจอดเรือสปีดโบ๊ท ที่นักท่องเที่ยวมาต้องนั่งเรือข้ามเกาะไปชมความงาม อีกเกาะหนึ่งครับ ถ้าเทียบเรือที่นี่อยู่ที่ราไวย์ ซึ่งมีนักท่องเที่ยวจีนและต่างชาติ จำนวนมาก ซึ่งจะลงเรือไปเที่ยวเกาะอีกฝั่ง ดูปะการัง ดำน้ำ วันนี้โชคดีที่น้ำขึ้นปกติ ช่วงเช้าน้ำจะลงครับเห็นโขดหินเต็มไปหมด นักท่องเที่ยวไทย หน้านี้ น่าเที่ยวมากๆคือทุกอย่างจะลดราคา ผิดกับหน้าไฮซีซั่นซึ่งจะอัพราคาขึ้น ถ้าเป็นเรือหางยาวแบบนี้ ก็อยู่ประมาณ 2,000 อัพ ต่อวัน วันสบายๆครับ เอามาให้ ผู้ชมได้ชมกันครับ ฝากกดติดตาม ช่องใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ